ทาก่อนซ่องทาก่อน คือเราจะเอาเปิดฉากเอาฉากเปิดก่อนไหม
เปลี่ยนเกือบ จะให้หายแล้วเกือบ
แม่
นี่แหละรักษา
ผิดนะนี่
รักษาเท่าชีวิตแล้วเกือบพูดเนี่ย
ไอ
โอ้ยมันขาดจีนี่
เอารถ
มันหลุด
รถคันนี้ออกแน่เลย้
โอ ย
เปิดจุย
กระเป๋านี่ออก
อุ้ยจะสู้หลาย ผิดนะนี่
เหนียวจุ่มอยู่
ผู้ชายคือกันหมดเลยเนาะ
ไปบวก
ฮะ
คือกันหมด
อยากเตาไว้ไฟ
ค้ำมึงว่าเหนียวบ่จะได้เสียแป้งมาท่าให้
<laughs>
เออ
ปีปีเขามาทีเลยเด้อ
เอามันขาดตัวนี้เอาเอาปลาเอาเนี่ยมาก่อให้แน่เนี่ย
มันหลุด
เล็กมันไม่นอกขอ
ยวงยวงยวง เข็มกัด
เที่ยยานั่งกันหายากไม่ต้องมัน
เอาอันยุบจมูกมันยังเอาแปะเฮือเอาแท่งไว้
แทง
ฮะ
เอาแท่งอีหลีแล้วเรียกว่านี่ไปแท่งดังทีเดียวสนเข้าบันยังทีเดียว
เอาแท่ง
เนี่ย
เอาแท่งอีหลีทีเดียว
หู้ดิ
จ้ะ
เอาเจ้าจอหู้มาติ
เอาจอเอาใส่มึงที่นี่เจ็บบ่
อืม
เอา มันมีหู้อีหลีนี่เนี่ย
จ้า
อุ้ยตายอุ้ยตาย
โอ้ยเจ้าเนาะ
ดังคมกระดอเนาะไม่จังไหน
อืม
โอ้ต้องถากไว้
หน้าทางดังคมกระดอไว้จอในจมูกอะโอ้ย
ดังบาด
ดังบาดมือ
ดังดาบมือ
มันดาดมือ
มันบาดมือมันคม
ที่วันนี้มาดาดดาดมือมันฮ้อนเดี๋ยวดังฮ้อน
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ตกใจเจ้าของ
โอ้ยเกิดมาสวยให้ สวยให้สวยขาด
เจ้าบอกข่อยในเด้อข่อยหัวปอดปอดปอดข่อยพอดี
โอ้ยอยากชื่อว่าข่อยจะ ก้มดังเลย
ตาย
เออ
น้ำมูเจ้าอยู่ดอก
เองก็จะสวยคักนี่
เออ
ใช่เฝ้าเรียก
เลือดเลือดเพื่อเฟกให้
เอาลองเตือนเจ้าของไหมก่อนนะ
โอ้ย โอ้ยไอ้บ้า
ไอ้บ้า
เออ คนเลยสวย
กระจก คนเลยสวยแต่หาเลย
เออ
สวยขีดแต่ขีดแตนแต่
อืม
กระจกนี้ใช่ไหมที่
ปานนี้ก็ท่านมีผัวเป็นตัวเป็นตนอยู่
อืม
กระจกนี้ใช่ไหมที่ซินดูล่าเขาใช้อ่ะ
ไปยังก็ไปกรุงเทพไปเป็นเดือนไปยังก็
ไปแบกข้าวสาร
คือไปศัลยกรรม
บ่มันสวยอยู่แล้ว
เอาปะเอาเอาปะแป้งอ่าซับหน้า
เป็นประเทศเนาะ ไปไปอยู่กับใหญ่ซะ จะพาไปยิ่งป่ากิน พาไปไต่กบไต่เขียด
แย่งเนี่ยซับหน้าก็แย่งเนี่ยคือ
โอ้ย อืมก็เล่นมาอยู่เนาะ รอให้
ช่วงนี้ไต่กิริตโมเมนติ
เบิ่ง
ฮะ
ย่ำไหนจะไปตัดอ้อย
ช่วงนี้ไต่กิริตนี่แหละ
กะหรี่จังไดหน้าเข่า
อืม
กิริตกันนะนี่ก็มีส้มมันไถหุดไม่นี่ไปไต่กิริต
อืม
ป๋าดีๆ
นี่ว่าใช่กับไปไต่คุจียังมาเล่นน้ำกองขีดกล้วย
เออเซ็กซี่น้ำ
ความสวยที่แตกต่าง
อืม
สามคนบ่สวยเลย สู่ร่วมกันอะไร
ใส่สามคนมาใส่เนี่ยเนี่ย
นั่นแหละ
บ่สวยเล่นบ่
เชนี่หน่อย
สู้สู้เจ้าว่าไรเนาะ
บ่
โอ้ย
ความบวบกับสู่เจ้าบ่ได้
โอ้ยไปว่าเขาอีกละ
ฮะความบวบกับสู่บ่ได้
อืม ความสวยที่แตกต่าง
อืม
อืม
คนละยุค
อืมคนละยุค
แต่งมันคือบ่เข้าหน้า
ยังว่า
จากไหนแค่โบกตะปูนได้เลย
มาเข้าหน้าเลย
เอา
นะ
หน้ามันอ่อน
บ่แม่นข่อยว่าแนวซับมันมันอมน้ำหมดแล้วมั้ง <laughs> อมเหี้ย
ว่ารุ่นนี้ต้องเป็นปูนซีเมนต์มันยังโอบดี
โอ้ย
เออ
ไปเฮ็ดก่อสร้างนี่ติดเบิดแต่แป้งบ่ติด
ว่าตลาด
ป้ามีแป้งอันโกจิบ่
โกจีก็จะเอาอยู่บ่ล่ะ
โอ้แป้งมันซะ
แป้งมันบ่เอ้ย ป้าดกระเป๋า ใส่เบิ่งอู้หวีหวีใส่เบิ่งหวี โอ้ย ไม่ยังนี่
หืม
ไม่ยัง โอ้มันเหรอตัวนี่
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง กระเทยปากแวงแต่งไหนกับบ่งามดอก
อืม บ่ สำหรับสำหรับสาวลงเขาเลย
ฮะ
งามบ่
งามตลอดเวลา
มอมตลอดเวลาเออ อืมปุ่นปากแดงก้องตองปานสาวซ้ำหน่อย
โอ้ไปฟ้องจะว่าจูบปากไปสิ
ยังก่อนคอไม่ต้องยังก่อนหน้ายังก่อน
หน้าพอคอไม่ต้อง
หน้าพอคอไม่ต้อง แต่งแต่หน้าพอเลย
อืม
คอไม่ต้อง
บ่
อืม
บ่ท่าข้อจักเสีย
บ่ โอ้สวยสวยสวยขนาดเลย
สวยปะค่ะ
สวยสวยบ่บรรยาบรรยัง
เกิดมันมีความมัน เกือบไม่มีความมั่นใจจังซี่ล่ะ คนเฮาแต่คิดว่าเจ้าของ
โอ้
มีความมั่นใจก็ ต้องสวย
อืมจะแย่งดูเลยเด้อแวนสิแตก
โอ๊ย โอ๊ย ตื่น ตื่นตัวเอง
ตกใจกับว่าเนี่ยตื่นคือตื่นนอน
เด้ ตื่นก็ตื่นนอนเด้ตกใจ
อืม อืม <laughs> มาจากบางกอก
มาจากบางกอกค่ะ บินด่วนเลยค่ะ
อ่า
มาถ่ายหนังให้น้อง
อืม อืมซื้อเพลงหยัง
ซองดูฮี
ซื้อเพลงหยัง หมอลำ หมอลำกินตา
หมอลำจินตา
โอ้ยหวี <laughs> คอยเบิ่งหวีนะ
บ่
ให้เบิ่งหวีนะ
เออ
หวีแม่มาน้อยดีแท้ มันไม่ยังกินแขวหวีคือดำคือเลือดจังซั่นทีนี่
โอ๊ยจะมาเตะเอาไม้พิษอัน
แขวหวีคือมันดำแต่ล่างเที่ยวบ่เลย
บ่ต้อง
เหนียวยุ่ยยุ่ยอยู่ติ
เออ
ว่าแล้วจะต้องตี
มันงามนะหวีหายากเขาจะเอาไปประมูล
ไอ้ไม่รุ่นตะกี้มันสิเป็นสิเป็นท่าน้ำมันเนาะเอาน้ำมันมาเป็นว่าท่าแล้วประเทศนี้มาหวีมันติดน้ำหวีทั้งฝุ่นทั้งหยังเลยเนาะ
เออ เออ อืม
จ้ะ แม่น
คักแต่เด้
โอ้กระเป๋ามีหยังอีกเนี่ยในกระเป๋า
ไม่ธรรมดา
หวีลิปสติกแป้งป้าหนา
สาวนะพ่อ
โอ้ย โอ้ยไอ้บ้า
ไม่ใช่เป็นลูกปอดแก้ว
ไม่หยัง
คลิปหนึ่งแล้ว
โอ้มา
โอ้ คนเอ้ยมาเด้อกู
ไปกอดปอบควันไหมไปกอดปอบควัน
เบิ้งหวีเนี่ย
โอ้ย
มันแขวหักไปหวีอั่น <laughs> อู้ พกหอนห่อน
เว้ยโฆษณาบ่ได้
เป็นเบาหวานเนี่ย
โฆษณาบ่ได้ ผิดกระเปรียบ
โอ้นิ้วมือมาสวยงามจ้ะ
เป็นตลกการลกสองเทียได้มัดหนึ่งหมดเลย
ว่าลงสองเทียร์มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเกลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อหักหมดเลย ตัดอ้อยเดี๋ยวนี้สี่ลำหมดได้มัดกำเทียเทียเลยสี่หาลำ
แบกแบกมันเป็นเข่งเล่นบ่
เป็นเข่งเลยค่ะ เอ๋
เออ
คิดได้เนี่ย
เออ
ภูเขาวะ
เป็นเขาตั้งซื้อล้วงเข่าทำนะ
อย่าลวง
เป็นหยังคือตั้งชื่อรวงข้าว
อันมันดัง
เอาคือบางสั่น
เอา
แต่ก่อนนี่ผมสิบอกว่าเราซื้ออีหยังเกาะซื้ออีหยังเกาะเจ้าซื้อหน่อยเนาะแต่ก่อน
ซื้อ
อืม
เสีย
สนัน
มันเสียซื้อข่อยจะมาซื้อหน่อยซื้อหน่อยน้ำเด้อ
ซื้อสนันแม่นบ่
อันก็อัน
ซื้อซื้อเหมหรือซื้อเหมก่อน
หมี
เหม
เหม
หมี
เหม
เหม
ไหน อันก็ตั้งซื้อล้วงข่าวเดี๋ยวมันดังไหมค่ะอันตื่นขึ้นมาเพื่อก็กินมันรอด
อืม
ไม่เรียกเวลาไหมค่ะ
เอากินเหล้าก็กินมัน
กินเหล้าเรา
แสดงแสดงว่าเอาโลโก้มันเป็นซื้อเป็นวะ
เรียกกูมาเป็นซื้อดัง
อ๋อ
ข้ามาเฮ็ดเวียกไม่เรียกว่าเวลาแดกก็กิน
งูเขียว <laughs> ว่าบ่ตกใจเว้ย
ไม่แดกก็กิน
<laughs> แสดงว่าจิตจิตนิ่งแล้วจิตนิ่งแล้วจิตนิ่งแล้วเออใช้ได้ใช้ได้บ่บ่ตื่นเต้นแล้วจะไปพิงรถเพิ่นสีสีลอก
สี่พันสิบแปด
<laughs> สีสิแปด
โอ้ย
เออ
ยี่สิบแปดลา
เออ มีงัวมีควายบ่ล่ะแถวนี้
อ่ามันแรงของสวัสดี
ยังกินวันได้รถนะดิ
เออ
มึงว่ามึงควายเลยล่ะมันไม่พอล่ะ
อืม
มันเรียนอะไรอยู่ว่างซะ
เออ
พี่เราได้นี่
อืม โอ้ยสีแจดตาขนาดนั้นเลย
มันจะใส่เป็นโลกกาดิแท้
สุดไหมหีม
อืม เหมไหมเหมมันบ่
สุดสาวเหม
เหมสาวเหม
เออ
หูฟังอยู่ไหน อยู่บ้าน เอาหูฟัง
ข่อยบ่ทันข่อยคิดหาเพลงใหม่เจ้าอยู่เด้
เฮ็ดไงนะ
เจ้าก็ร้องดีดีอีหลีเด้
เด้อ
แม่นเพลงอื่นเจ้าร้องได้บ่
ได้
บ่เดี๋ยวคุยกับ นายห้างโจอีเลยเฮ็ดเพลงให้เพลงหนึ่ง
จ้ะ
เด้อ
จ้ะ
เจ้าร้องให้ได้เด้อข่อยสิ
ซื้อเพลงมา
ก้อย โอ้ย ใจอย่าเข้ามาไกลนะเถอะ
อาจารย์จะมึงดู
<laughs> คนลุกเด้อ
คนข่อยตื่นอยู่ปะนึง
หลอนให้แล้ว
ทั้งข่อยทั้งข่อยปวดเหี่ยวไปน้ำ เหี่ยวข่อยแตกแตกบ้าง
อุ้ยอย่าเข้ามาไกล
เออ
ย่าน
เออ
ย่าน
สาวน้ำพองมายืนให้ ข่อยได้สิเป็นคือเล่า เฮ้ยอย่าจับเล่นอย่า
รอปะค่ะ
บ่
เหรอ
อย่ามาเครียด
อุ้ยหางจิงหรีดออกไหม
เนี่ย โอ้ย
ดึงเหรียญเนี่ยเพราะมวลมวล
อืม
โอ้
เออเรียดออก
เรามาบัดนี่เกี่ยวเขาค่อยนั่งนอง
โอ้ยเนาะ ทื่นตบรถ
ตื่นจริงจังนี่เลย ลงติ๊กต็อก
เบิ่งเด้อ
เพื่อนอ่ะเพื่อนคิดอ่ะเพื่อนคิดอ่ะเพื่อนไปเฟียเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนคิดได้เลย
โอ้ย
<laughs>
บ้าเลย
แต่ว่าเราตัวตื่นงูไหม
เจ้าเรามาย่านงูบ่
ว่าละแต่ตะกี้มันมีงูกระป๋องมันเคยซื้อมาเนาะ
มีกระป๋องหรือเปล่า
บ่งูกระป๋องที่มัน
งูกระป๋อง
เต้
โป่งโด่งออกมาไหม
สาวรองเขาเจ้าหยามาเจ้าไปยืนหันเจ้าสาวหนีไปตากแดดเหมือนเราเห็นว่านั่นน่ะ
ไอ้หยางแฟนรัศมีเลย
เออ
ว่ารัศมีแย่เจ๋
อืม
ทุกยานว่าแย่สวยกว่า
เออ
เจ้างำเจ้างำ
งามเตะว่าแย่อย่างงามเตะ
งำเพิ่น
เออ
แต่ความสวยที่แตกต่างกันจะดอก
เออ
เจ้าก็สวยแบบนึงแย่ก็สวยแบบนึง
หันนะพี่
เฮ้ย ไอ้บ้า
เออ
ไม่จะเป็นโรคปอด
แล้วจะเป็นโรคปอด
งูเขียวหางแหวคือว่าจะเป็นอะไรเป็นคือว่าเป็นอะไรพอลุงคือเป็นแท็กซี่พอลุงนะ
ช่วงไหนคือพ่อลุง
เราให้เลี้ยงหลานอยู่บ้านเป็นหยังคือเป็นแนวนี้โอ้ยเนาะ
โอ
เบิ่งดู
้
เป็นตาบักเตยเครียดบ่
มันเป็นอย่างล่ะ
ฮะ
เป็นฉันแล้วมันผิดตรงไหน
เฮ้ยเป็นฉัน
ชีวิตฉันใครกำกับ
อือหือ
เออ
เป็นฉันแล้วใครจะยอมรับ บทบาทให้ความสำคัญ
คนที่ให้ฟังหูเรื่อง
โทษโทษอันนี้อันนี้เพลงคือคาถาเป่าตาแดงก็บ่
ต่างกันกับเพียงร่างกาย
เออ
แต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน
เวลาร้องต้องร้อง
ฉันก็เป็น
เวลาร้องบ่มันเหมือนเหมือนนี่เหมือนเหมือนจังซี่นะเอาลิ้นแตะเพดานจักหน่อยหนึง
เหมือนเหมือนกัน
เออ
อือหือ
แก
เหมือนไม่เท่าไหร่กันนี่พุ่งมานี่เลยอ่ะ
รวมก็เป็น ผู้หญิงให้คนหนึ่ง
กันนะ
ว่าแต่เด็ดต่อยแล้วก็มีแห้ง
ฉันมีชีวิตจิตใจ ทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง
เออ
มีทุกข์มีสุขผิดหวังไม่ต่างอะไร กับคนอื่น
เยล่วงดีอย่างหนึ่งเวลาร้องเพลงเขานี่มันบ่แบนเพราะว่ามันจำคีย์บ่ได้
เจ้าว่า เจ้าลงว่าผู้ชายปะ
เก็บโคก็บ่ได้เจ้
จำคีย์บ่ได้เขาก็เลยบ่แบน
ผู้ใดว่ากูเป็นกระเทยบ่เสียงไง
อืม
ผู้ใดว่ากูเป็นกระเทยบ่แบบผู้ชาย
เขาก็บ่ฮู้ว่ามันร้องอีหยังติ
เออ
แบบแบบผู้ชายเหรอ
เออ
บอกว่าเป็น
บ่ไอ้ว่ากูเป็นกระเทยวะ
บ่ได้ว่าคนมันกระถวยวะ
เออ บอกว่าเป็นเลย
ตะกี้แม่ กับผมสิบตีอะไรอย่างกันตะกี้ไหม
รายงานตัว ผม
กับผม
อุ้ย
เอาด้วยเอาด้วยคือจังต่อยไปทางไหมเห็นไหม
สิบตีสนั่นแล้วไม่กัง
เออ เอียงกับนักข้าวเอียงกินข้าวไหมเทียว
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างจ้ะ
เออ
อยากกินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่าชาวนาอดอยากซี่กันจนหนักหนา โอ้ยจมูกเจ้าข่อยมากแห้ง
เว้ยยังบ้าบายดิ
ขอมันอันพระปางในสมาธิ ไม่มีเหลี่ยมๆนะ
อืม
เบื้องนี้คือถาดห่างเนาะเจ้านี่
อืม
ปานนั้นกับมีผู้บ่าวนะเขานะมีผู้บ่าวหรือเปล่าถามไม่ดี
ไปเอาสารมานั่งตีค่ะ
มาไม่
ว่าแล้วเด้คตีไอ้ร่องห่อเขามาตีมันมือยังไงได้นี่
เออ โอ้คนตัวนี้เอา
เว้ย ว่าคุณนักกัดเป็ดแท้
เอียงแนวกัดเป็ด
อืม คิดเอาเออ
เอียงแนวกัดเป็ด
งัว
โอ้งัวอย่างแนวกัดเป็ด
งัว
โอ้งัว
สบายหมากันน่าเกลียด
บ้า แหมพูดสะหอนเลยนะ
อ้าว
ต้องพอนะครับเนี่ยนะครับเสียงนะครับเสียง
ไม่ใส่เสียได้ไหม
คิวปีกันเลยนะ มันมีเสียงรถได้จาน
เออพี่พี่ไหนกันเลยว่าพี่มันออกจากงานไหม
ฮะ
งานบุญไหม
โอ้มีเสียงรถอ่ะโอเคเอาเสียงเสียงมาล่ำใช่เพื่อนแน่ออกจากงาน
เออมอลำมอลำมัน บอกอะไรก็สิใส่เองเนาะ
บึ้มบึ้ม
มันจะบอกคณะเดียวกันน่ะนะ
อ่ะเงียบ
อ่ะกล้องพร้อม action เอาไปยังพูดกันยังพี่ เอาไว้ เอาคือจะมาจมแน่บักซองดูฮี
เอาไปนะครับ